ครับผมดอทครับจากดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านี่คือ Mercedes-Benz C-Class นะฮะแล้วก็ที่สำคัญ ดีเซลด้วยผลิตมาจำนวนน้อยพอยุคนั้นเนี่ยคนแม่งไม่ใส่ใจดีเซลนะสนใจแต่ว่าเบนซินเพราะเสียงมันไพเราะอัตราการเร่งดีกว่านะครับแต่ดีเซลก็ไม่แพ้กันนะครับอาจจะเสียงดังนิดนึงแต่ประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ ทำเวลาได้เหมือนกันแล้วผลิตมาจำนวนน้อยแล้วตอนนี้ราคาแพงกว่าเบนซินโคตรโคตรสมัยสมัยก่อนก็แพงกว่าเหมือนกันนะขนาดไม่เป็นที่นิยมนะครับต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกถ้าจะเอาดีเซล นะ daylight เนี่ยข้างล่างกับโครเมียมพลาสติกรังผึ้งยังอยู่ครบหมดไม่มีแตกหักเลยนะครับเรามาดูด้านนี้กัน สำหรับด้านนี้เนี่ย ช่องไฟเนี่ย ตรงเป๊ะเลยนะครับช่องไฟตรงเป๊ะล้อแม็กหนึ่งชุดลายห้าก้านล้อแม็กเนี่ยเป็นของแต่งนะแชมป์ไม่ใช่ของเดิมนะครับแล้วก็มาดูกันต่อนะครับ กระจกมองข้างไม่มีแตกหักรถคันนี้เจ้าของรู้จักกันดีใครอยากเจอหน้าเจ้าของก็บอกเดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับหรือว่าถ้าเขามานั่งเล่นที่เต็นท์วันหลังคุณก็ลองเอารถเข้ามาคุยกับเขานะครับมาดูกันต่อรถทรงสวยเล็กกระทัดรัดนะครับเข้าเมืองสบายๆไปต่างจังหวัดก็ได้ลูกค้าเนี่ยขับไปถึงเชียงใหม่เชียงรายมาแล้ว นะ มาดูด้านหลังกัน ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งเลยไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน ซี ดี ไอ ย่อมาจากเครื่องดีเซลอันนี้ C รุ่นสองห้าศูนย์นะฮะแล้วก็ที่ลากจูงยังอยู่ครบหมดไม่ได้เอาถังน้ำน้ำมันมาตัดแปะนะอันนี้คือของแท้เลยนะครับแล้วก็โครเมียมเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยทุกจุดนะฮะไม่มีแตกหักเลยไหนๆก็มาด้านหลังแล้วผมเปิดตูดให้ดูหน่อยแล้วกัน โอเคนะข้างในเนี่ยสะอาดมากนะครับแต่กล้องผมเนี่ยเขาพยายามให้สีดำๆเนี่ยเป็นขาวมาเลยทำให้ดูไม่สวยแต่ถ้าคุณมาดูจริงแม่งโคตรสะอาดเลย นะแล้วก็ตรงนี้ ล้อแม็กใหม่เอี่ยมแล้วก็แม่แรงอยู่ครบหมดนะครับพลาสติกต่างๆไม่มีแตกหักอันนี้คือรอยอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ ที่ล็อกยางอะไหล่นี่ยังอยู่เลยนะทุกอย่างอยู่ครบเป๊ะหมดเลยไม่ต้องกังวลว่าอ่าพี่ครับมันหายไปหรือเปล่าไม่มีอะไรแบบนั้นเลยนะมาดูกันต่อ มาดูด้านนี้กันผมเนี่ยเป็นคนชอบโฉมแบบนี้มากนะครับแต่ว่าใจผมเนี่ยมันไปได้สองประตูคันข้างหลังแชมป์ลองพาเขาไปดูเนี่ยคันนี้ที่ผมขับบ่อยๆเลยนะฮะอันนี้สองประตูหกแสนกว่าบาทนะครับแต่ถ้าคุณไม่สนสองประตูเอาแค่สี่ประตูพอก็มาด้านนี้ สี่แสนกว่าเท่านั้น รถทรงสวยท้ายไม่มีห้อยเลยนะครับมาดูกันต่อ กระจกไม่มีเบียดจนแตกหักนะ ช่องไฟตรงเป๊ะหมดเลย โอเคแชมป์เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าน้อง เบาะสภาพสวยปีกเปิกไม่มีล้มนะครับเบาะเดิมๆเลย นะฮะคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบสาม นะครับ เบาะเดิมๆสีบอลเงินสีนกพิราบนะฮะ คอนโซลหน้า สภาพดี ไม่มีฉีกขาดเลย แล้วก็ช่องแอร์เนี่ยครบหมดเลยทุกช่อง นะครับแล้วก็ปูด้วยพรมกระดุมนะแล้วก็มาดูแผงประตูกันแผงประตูก็สภาพดีเนี่ย เห็นไหม ไม่มีแตกหักสักนิดเดียวลำโพงต่างๆไม่ทะลุแล้วดูไม่มีลอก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 แล้วก็มาดูพวงมาลัยกันอีกรอบหนึ่งพวงมาลัยตรงนี้ไม่มีลอกไม่มีลอกไม่มีลอกนะครับจะมีลอกตรงนี้บางคนงงว่าพี่ครับมันเกิดจากอะไรเขา ไม่ค่อยกดตรงนี้ถ้ากดตรงนี้บ่อยเนี่ยก็จะลอกเหมือนกันแต่เนี่ยเขาใช้แต่ตรงนี้บ่อยเพราะมัน สะดวกสบายดีนะครับอันนี้ก็เลยลอกเยินเลยนะฮะก็คือตำหนิตรงนี้ผมบอกให้รู้เผื่อบางคนแม่งคลั่งคลั่งความแบบความไม่ลอกอะนะฮะแต่ว่าถ้าใครจะให้ผมจัดการเนี่ยผมยินดีจัดการให้นะครับโอเคนี่ไม่มีลอกนะครับแล้วก็อันนี้เปิดมานะครับ ที่จุดบุหรี่อยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วก็ที่เขี่ยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถปรับเครื่องเสียงได้เหมือนกันนะตรงนี้ แล้วก็นี่กดข้างๆเนี้ยเปิดมาใช้งานได้นะครับที่วางแก้วยังสะอาดอยู่เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นไงบ้าง ไฟติดไฟติดฝาเนี่ยพลาสติกไม่มีแตกหักแล้วก็กระจกไม่มีแตกหักเหมือนกันนะครับ โอเคนะด้านนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเบาะสะอาดโคตรนะฮะถามว่ามีคนนั่งไหมมีแน่นอนนะครับเพราะว่าวันที่เขาเอามา turn กับรถผมเนี่ย นะ เขาก็พาลูกๆเขามาด้วยนะครับคุณดูดิขนาดเขา นั่งเป็นรถครอบครัวแชมป์ เขายังรักษาได้สะอาดขนาดนี้เราดูดิ เห็นไหม สี่คนพ่อแม่ลูกนั่งกันรักษามากแล้วคุณต้องเห็นแน่นอนว่ามีแอร์หลังทำให้คุณหมดความกังวลไปเลยว่าเฮ้ยแม่งร้อนชิบหายเลย Holy crap brother ไม่มีอะไรบ้าแบบนั้นหรอกนะครับไม่ร้อนแน่นอน อย่าลืม ดีเซลนะครับสำหรับใครที่ได้ไปนะอย่าไปเติมเบนซินแล้วคุณจะปวดกระบาลมากๆนี่มาดูข้างหลังตรงนี้ ใหม่เอี่ยมโอเคให้ดูแค่นี้แหละจบ ไปดูแผงประตูอีกสองด้านแล้วก็จะจบเพราะว่า จะส่งแชมป์ไปกินข้าวแล้ว นะครับ โอเคแผงประตูสวยนะครับสภาพไม่มีตำหนิเลย สภาพสวยไม่มีตำหนิเลยมีนิดเดียวที่ลอกตรงนี้แต่ว่าผมไม่ทำให้เพราะแม่งแค่นิดเดียวเองแต่ถ้าใครบอกไม่ได้ช่วยทำให้หน่อยโอเคทำก็ทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงกันไอ้น้อง ฝาสวยมาก ไม่ได้ลงน้ำยาดำๆผมผม ท้าให้มาลูบเลยไม่ได้ลงน้ำยาทำให้มันดำเลยนะแชมป์เห็นปะดูความต่างอันนี้ตามอายุแล้วผมก็ไม่ลงแต่ถ้าคุณผ่านแล้วซื้อเรียบร้อยแล้วกำลังจะรับรถอยากให้ลงบอกผมลงให้ไม่มีชนหนักเลยนะครับนี่ไม่มีชนหนักไม่มีชนหนักเห็นไหม ดูยันนี่เลยไม่มีชนหนักเลยรูเป็นรูนะ แล้วถ้าใครบอกว่าพี่ครับผมแม่งไม่เชื่อเพราะเราเพิ่งเจอกันผมจะตบมือ ดีมากเอาบริษัทตรวจรถมาตรวจเลยคุณจะได้สบายใจผมก็สบายใจด้วยนะ นี่ เป๊ะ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 สวยมากสวยมากนะ โอเคไปกันละ อือหือมันเท่จริงๆคันนี้ แล้วก็ใครที่มีความฝันแบบผมว่า คุณอยากจะได้เบนซ์นะสมัยก่อน แต่สมัยก่อนเราแม่งบอดจี้กัน เราทำงานกันแทบตายนะครับ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเอาคันนี้ไปนะฮะอย่าไปแคร์ใคร อย่างที่ผมบอกเป็นพันพันล้านครั้งแล้วอย่าไปแคร์คนข้างบ้านเพื่อนพี่น้องคุณคุณแคร์แค่ตัวคุณเองเพราะตอนนี้คุณอายุแปดสิบแล้วผมรู้หลายคนอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ที่กำลังดูผมอยู่นะครับมาเอาไป สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นผ่อน เก้าพันหกสิบ บาทได้ถึงแปดสิบสี่งวดฟรีดาวคืออะไรคือไม่ต้องดาวสักบาทเดียวขอแค่เครดิตกลางๆถึงดีผ่อนบัตรเครดิตเดือนละพันเนี่ยก็ถือว่าเครดิตดีแล้วถ้าคุณไม่เคยล่าช้าแต่ถ้าคุณผ่อนรถสิบล้านบาทเนี่ยอาจจะผ่อนเดือนละแสนแต่มีล่าช้าบ้างเนี่ย อันนั้นอ่ะมันจะไม่ดีเท่ากับคุณผ่อนบาทที่จำนวนไม่มากแต่ผ่อนสม่ำเสมอนะครับจำเอาไว้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคอมรรัตน์ ไลน์ ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์มาลองขับได้เลยไม่หวงไม่มีการเตะตูดแม่งเหมือนในละครคุณธรรม รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็ซื้อคุณอาจจะขับรถสิบล้อขับรถสองแถวทำงานราชการเป็นดารานักการเมืองไม่ได้ไม่ได้ชอบรถ อีกแบบหนึ่งไม่ได้ชอบรถเก๋งยาริสไม่ได้ชอบ บี โอ ไม่ได้ชอบกระบะ All New ไม่ได้ชอบ Fortuner แต่ดันมาชอบเบนซ์แต่ วงศาคณาญาติเพื่อนของคุณดันบอกว่าไม่สนับสนุนคุณก็ ป้งแม่งไปทีนึงแล้วเอาเงินมาจ่ายซื้อคันนี้จบอย่าไปแคร์ใครวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ